เงินและความสุขจะหลั่งไหลมาไม่หยุดถ้าทำตาม 6 ข้อนี้ ถ้าคุณทำตาม 6 ข้อนี้นะครับ เงินและความสุขจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบไม่หยุดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ เป้าหมายของฉันคือมีความสุข เป้าหมายของฉันคือมีความสุข พิมพ์คำนี้มานะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนี้ไว้นะครับ คุณจะต้องกดติดตามเพจนี้ไว้ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ คุณจะต้องกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะเร็วๆนี้นะครับ Krusabai จะมีคอร์สเรียนใหม่ มีนักเรียนหลายๆท่านนะครับ สอบถาม Krusabai มาว่าเมื่อไหร่ Krusabai จะเปิดคอร์สเรียนใหม่ เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ และความลับที่1สำหรับวันนี้ก็คือ อย่ายอมให้เงินหรือความมั่นคงปลอดภัยอยู่เหนือความฝันของคุณ ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ อย่ายอมให้เงินหรือว่าความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันอยู่เหนือความฝันของคุณ ความฝันของคุณ ความปรารถนาของคุณจะต้องอยู่เหนือเงินและอยู่เหนือความมั่นคงปลอดภัย คือหลายๆคนนะครับมักจะมองหาความมั่นคงปลอดภัยในการทำงาน บางคนเนี่ยกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป ต้องการความมั่นคงปลอดภัย Krusabai บอกนะครับว่าความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง บริษัทต่างๆนะครับที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาล้วนที่จะต้องทำให้บริษัทอยู่รอดและหนทางหนึ่งหนทางนะครับที่บริษัทจะอยู่รอดได้ เขาจะต้องไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะ หลายบริษัทเนี่ยจึงปลดพนักงานออก หลายบริษัทจึงลดเงินเดือนพนักงาน และหลายบริษัทนะครับไล่พนักงานออก ทีนี้นะครับพอคุณถูกไล่ออก คุณจะรู้เลยว่าความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง มันไม่มีความมั่นคงปลอดภัย บางคนนะครับมีความฝันเป็นของตัวเอง มีความปรารถนาเป็นของตัวเอง แต่ไม่ยอมลงมือทำตามความฝัน เพราะมัวแต่ไปไล่ล่าหาเงิน มัวแต่ไปไล่ล่าหาความมั่นคงปลอดภัย หลายๆคนนะครับพยายามที่จะหางานทำแล้วหางานที่มันมีเงินเดือนนะครับเพื่อที่จะได้เงินเดือนเนี่ยมาทุกเดือน และถ้าการทำงานแล้วคุณได้รับเงินเป็นเดือนๆนะครับ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นความฝันของคุณ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นความปรารถนาของคุณนะครับ อันนั้นไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ คุณสามารถทำได้ แต่ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันของคุณ คุณอย่าทำเด็ดขาด คุณอย่ายอมให้เงินหรือความมั่นคงเนี่ยมันอยู่เหนือความฝันของคุณ ความฝันของคุณ ความปรารถนาของคุณจะต้องอยู่เหนือเงินและอยู่เหนือความมั่นคงปลอดภัย และคุณเชื่อไหมครับถ้าคุณทำความฝันของคุณสำเร็จนะครับเงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคุณจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นเอง และความลับที่2สำหรับวันนี้ก็คือมีคนจำนวนมากที่ทำงานบริษัทได้เงินเดือนทุกเดือนแต่เบื่องานของตัวเองไม่มีความสุขกับการทำงาน มีคนจำนวนมากบนโลกใบนี้นะครับที่ทำงานแล้วได้เงินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าในใจเนี่ยมันไม่มีความสุขในใจเนี่ยมันเบื่องานตัวเองมันไม่อยากทำงานไม่อยากตื่นเช้าไปทำงานเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ความฝันสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่รักมีหลายคนมากที่เบื่องานตัวเองทั้งๆที่ได้เงินทุกเดือน เราลองนึกดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเราไปทำงานแล้วเราไม่มีความสุขเนี่ยมันหมายความว่าเราจะสูญเสียความสุขของเราเราจะต้องทุกข์ใจเพิ่มมากขึ้นและเราจะสุขภาพจิตเสียด้วยนะครับเราจะไม่มีความสุขในการทำงาน บางคนนะครับทำงานได้เงินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าชีวิตเนี่ยไม่มีความสุขชีวิตเนี่ยมันทุกข์ใจชีวิตมันเบื่องานมันไม่อยากไปทำงานหลายคนเนี่ยมีสภาวะแบบนี้ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ และความลับที่3สำหรับวันนี้ก็คือการได้มาซึ่งวัตถุสิ่งของไม่ได้เป็นจุดหมายของชีวิตแต่จุดหมายที่แท้จริงคือความสุขสงบในชีวิต คือบางคนนะครับเขาไปทำงานแล้วเขาได้เงินมาใช่ไหมครับแล้วเขาเนี่ยซื้อวัตถุสิ่งของเยอะแยะมากมายแต่ใจเขามันมีความสุขใจเขามันมีแต่ความทุกข์เพราะเขาเบื่องานตัวเองเขาไม่ชอบงานตัวเอง เพราะเขาไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองเขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาปรารถนาต้องการ มนุษย์คนไหนก็ตามนะครับที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับมนุษย์คนนั้นจะรู้สึกทุกข์ใจ เศร้าใจไม่สบายใจ แต่มนุษย์คนไหนก็ตามที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาต้องการทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะครับใจมันจะมีความสุขใจมันจะอิ่มเอมใจมันจะปิติสุขมันจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกวัน คือเวลาที่คุณทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการนะครับคุณจะรู้สึกสำเร็จคุณจะรู้สึกบรรลุอะไรบางอย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะคุณจะมีความสุขในชีวิต จำคีย์นี้ให้ดีนะครับจุดหมายใดก็ตามที่ทำให้คุณทุกข์ใจทรมานสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่จุดหมายของคุณที่แท้จริง จุดหมายที่แท้จริงของคุณนะครับจะต้องทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีความเบิกบานมีความสงบใจ และความลับที่ 4สำหรับวันนี้ก็คือ อย่าเลือกเงินมากกว่าเลือกความฝันของตัวเอง อย่าตกเป็นทาสเงินจนลืมสิ่งที่ตัวเองรัก วันนี้นะครับ ถ้าคุณทำตามความฝันของตัวเองนะครับ คุณจะรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกบรรลุอะไรบางสิ่งบางอย่างทุกวัน แล้วคุณจะอยากตื่นขึ้นมาทำสิ่งนั้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีแต่ความสุข ถ้าคุณทำตามความฝันของตัวเอง แต่บางคนนะครับ เขาตกเป็นทาสเงิน เขาจะต้องวิ่งไล่ล่าหาเงินตลอดเวลา แต่จิตใจของเขาไม่มีความสุขนะครับ เพราะเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาปรารถนาต้องการ เขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาชอบ และทุกคนเชื่อไหมครับว่าสำหรับใครก็ตามที่ทำความฝันของตัวเองนะครับ แล้วทำสำเร็จเนี่ย ความสุขและเงินจะยิ่งหลั่งไหลเข้ามา ความสุขและเงินจะยิ่งหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณทำตามความฝันของคุณสำเร็จนะครับ คุณจะได้ทั้งเงิน คุณจะได้ทั้งความสุข คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เพราะคุณทำในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการจริงๆ และความลับที่ 5สำหรับวันนี้ก็คือ อย่าไปสู่ปลายทางของชีวิต แล้วเสียดายกับหลายๆสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ หลายๆคนนะครับ ไม่ยอมฟังเสียงหัวใจตัวเอง หลายคนไม่ยอมทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยปรารถนาต้องการ หลายคนมีความฝันแต่ไม่ยอมลงมือทำนะครับ จึงรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำ พอแก่ตัวไปเนี่ยรู้สึกเสียดายที่วันนั้นเนี่ยไม่ได้ทำตามความฝันตัวเอง แต่วันนี้ถ้าคุณลงมือทำตามความฝันของคุณ ถ้าคุณลงมือทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการนะครับ คุณจะมีความสุขทุกวัน แล้วคุณจะไม่รู้สึกติดค้างอะไรเลย คุณจะไม่เสียใจ แม้ว่าคุณจะจากโลกนี้ไปนะครับ คุณก็มีความสุข คือเรื่องราวในวันนี้มันมาเพื่อย้ำเตือนคุณนะครับ มันมาเพื่อให้คุณเนี่ยตระหนักรู้ว่าความฝันของคุณคือสิ่งสำคัญ คุณจะต้องลงมือทำตามความฝันของคุณ ลงมือทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ ลงมือทำตามเสียงหัวใจของคุณ อย่าใช้ชีวิตทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะครับ แล้วรู้สึกเสียดายที่คุณไม่ได้ทำสิ่งนั้น คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น คุณอยากทำอะไร คุณอยากสร้างอะไร คุณสามารถทำได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ และความลับที่ 6สำหรับวันนี้ก็คือ อย่ามัวรอคอยให้ตัวเองหมดหนทางก่อน แล้วค่อยคิดเปลี่ยนแปลง จงเปลี่ยนชีวิตของคุณทันทีตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้คุณจะต้องอย่าทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ อย่าทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบอีกเลยนะครับ คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ หนทางและโอกาสอีกมากมายนะครับ เขารอคอยคุณอยู่ วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจ ลงมือทำตามความฝันของคุณ ถ้าคุณตัดสินใจลงมือทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการครับ ประตูทุกบานเนี่ยมันจะเปิดออกเพื่อคุณ โอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณ และมันจะมีใครบางคนรอคอยคุณอยู่เสมอ มันจะมีใครบางคนรอที่จะอุดหนุนคุณ รอที่จะซื้อสินค้าคุณ รอที่จะซื้อบริการจากคุณนะครับ ถ้าคุณทำตามความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อย่ารอคอยให้ตัวเองหมดหนทางก่อนแล้วค่อยคิดเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเปลี่ยนชีวิตของคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย เปลี่ยนชีวิตของคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย พิมพ์คำนี้มานะครับ และถ้าคุณทำตาม 6 ข้อนี้นะครับ เงินและความสุขจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบไม่หยุดนะครับ คุณจะได้ทั้งเงินแล้วคุณจะได้ทั้งความสุข คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการหาเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นนะครับ Krusabai แนะนำให้ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ สูตรสำเร็จการสร้างความรวย หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นวิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูงนะครับ คุณสามารถใช้ในการหาเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ มันจะมีวิธีการดึงดูดเงิน มีวิธีการหาเงินนะครับ และมีวิธีการทำธุรกิจ ถ้าคุณเรียนรู้และลงมือทำตามนะครับ คุณจะหาเงินได้ทุกวัน ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ พิมพ์สนใจมาได้เลย หรือจะทัก Inbox ไปที่เพจ Facebook Krusabai ก็ได้นะครับ และตอนนี้นะครับยังเป็นราคาพิเศษอยู่นะครับ 990 บาท ตอนนี้ยังเป็นราคาพิเศษอยู่ 990 บาทนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อสามารถพิมพ์สนใจได้เลย มีนักเรียนบางท่านนะครับทำตามบทเรียนสุดท้ายนะครับ แค่บทเรียนเดียวนะครับ สามารถหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น เพราะบทเรียนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากทุกธุรกิจจะต้องทำถ้าอยากหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น และถ้าใครนะครับต้องการสร้างเงินล้านแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ